ค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะกำลังมองหารถกระบะมือสองไปวิ่งงานไปบรรทุกไปประกอบอาชีพกันอยู่ค่ะคันนี้เลยนะคะพร้อมขับพร้อมใช้ค่ะทุกท่าน มีคอกมาให้พร้อมด้วยนะคะ Mitsubishi Triton กระบะไททันตอนเดียวปี 2011 เป็นเครื่องยนต์เบนซิน CNG จากโรงงานค่ะมีคอกเหล็กอย่างดีพร้อมใช้งานลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รถขับขี่ได้ปกติค่ะแรงดีแอร์เย็นภายในสะอาดเรียบร้อยดีค่ะบอดี้ไม่ผุรถใช้งานประจำนะคะและเจ้าของก็ขายไม่แพงด้วยนะคะคันนี้ ซื้อไปใช้ได้เลยค่ะประหยัดทุกการเดินทางแน่นอนวิ่งงานได้สบายค่ะภาษีปี67สภาพพร้อมใช้ต่อนะคะส่วนเล่มเอกสารมีให้ครบเกียร์ธรรมดานะคะเชื้อเพลิง2ระบบเบนซินและ CNG จากโรงงานค่ะ ราคาเงินสดคันนี้เพียงแค่ 89,000 บาทเท่านั้นพิกัดดูรถได้ที่คลองสามวากรุงเทพมหานครค่ะ เป็นรถเต็นท์นะคะมีระยะเวลาในการเปิดปิดร้านนะคะช่วง 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะท่านใดสนใจนะคะนัดล่วงหน้าก่อนเข้าไปรับชมนะคะจะได้อัปเดตสถานะของรถกันด้วยค่ะสำหรับในวันนี้แอดมินใส่รายละเอียดต่างๆไว้ให้ใต้คลิปนะคะเพื่อเป็นช่องทางการติดต่อโดยตรงระหว่างผู้ซื้อผู้ขายได้เจรจากันค่ะส่วนแอดมินเองขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ